สวัสดีครับ วันนี้ต่อน้องต่อจะมารีวิวปืนจูโอเจอร์ ปลาวาฬกันนะครับวิธีขั้นแรกให้เราเปิดสวิตช์มาทางนี้ก่อนนะครับ ขั้นที่สอง ขั้นที่สามนะครับ ให้กดไปที่ตรงสีเหลืองๆตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็กดค้างไว้นะครับ พอเป็นสีแบบนี้สามารถชักอันตรงนี้ได้ พอกลายเป็นสีทองและชักอีกหลายทีและกลายเป็นสีเรนโบว์นะครับ ยิงกดยิงไปเลยนะครับ
อ่ะลองกดยิงสิ
กดไปแล้วครับ
ไม่ต้องมาใกล้กดยิง
กดยิงไปแล้วนะครับเนี่ย
ให้มันหมุนที่หมุน แปลงร่างอีกทีนึง
แปลงร่างทำไมครับ ครั้งนี้จะมาสอนการแปลงร่างกันนะครับ ขั้นแรก ปั๊มเหมือนเดิมเลยนะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับพอมันแบบนี้
แล้วเปลี่ยนปืนอีกรูปแบบหนึ่งทำไง
นี่นะครับเพื่อจะแปลงร่างกดไปเลยนะครับ วันครั้งนี้เราจะมาสอนการแปลงร่างปืนเป็นอีกแบบหนึ่งมาดูกันเลยนะครับขั้นแรกจับตรงนี้แล้วก็ยืดไปข้างหน้าก็จะแปลงร่างแล้วนะครับ และอีกครั้งหนึ่ง กดไปแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับและวันนี้ก็จบกันไปแล้วสวัสดีครับ